แม่ลูก น้องใหม่กับกันกลาวก็จะอยู่ด้วยกัน ส่วน พลายวายุกับพลายเทวฤทธิ์ก็จะอยู่ด้วยกันก่อนสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะไป สู่ติดต่อกันไปมาไปมาครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องพลายวายุนะครับอืม นั่นพลายวายุ วันนี้ก็พบกับช่องน้องพลายวายุนะครับ วันนี้เป็นวันรวมญาติของน้องนะครับ นี่แหละครับ แม่น้องใหม่ แม่น้องใหม่เป็นแม่ของกันกราวเป็นแม่ของ พลายเทวฤทธิ์และเป็นย่าของพลายวายุนะครับ วันนี้เขามาร่วมกันอยู่ที่บ้านตะกลางนะครับทั้งหมดนะครับ นู่น ส่วนตัวนู้นพลายเทวฤทธิ์นะครับ นี่ก็พลายวายุ วันนี้อยู่ร่วมกันทั้งหมดเลยครับนั่นบ้านนะครับบ้านพักนะครับ พังน้องใหม่ พลายวายุไอ้พลายไอ้ พลายวายุพลายเทวฤทธิ์นะครับ นี่แหละครับแม่น้องใหม่นะครับผมเคยเป็นควานมาตั้งแต่ก่อนนะครับ นี่แหละแม่ของเนาะแม่ของกันกราว ชื่อว่าแม่น้องใหม่นะครับอายุ เป็นช้างตัวเมียที่ใหญ่ที่สุดนะครับ วันนี้มาร่วมญาติกันเลยนะครับนู่ แม่กันกลาเอา แม่น้องใหม่ พลายวายุพลายเทวฤทธิ์ นี่แหละครับต้นตระกูลของผม เป็นช้างมรดกตกทอดนะครับ ส่วนแม่น้องใหม่นี่ อายุสี่สิบปีนะครับ เกิดที่พัทยานะครับเมื่อสมัยก่อน ไปแม่ของเขาคือพังคำแสนนะครับ พ่อของเขาคือพลายเหรียญนะครับ พังคำแสนแม่ของน้องใหม่เนี่ยก็ได้ เสียชีวิตไปแล้วนะครับส่วนพลายเหรียญก็ได้เสียไปแล้วครับเหลือแต่ลูก น้องใหม่เนี่ยนะครับ เป็นช้างใหญ่สวยงามนะครับ นี่แหละครับ แม่น้องใหม่ครอบครัวของ วายุนะครับ ครอบครัวของวายุนะครับ กินหญ้าอยู่ด้วยกันนะครับ ส่วนวายุ นู่นตัวเล็กก็เพื่อนไปกินอยู่ด้านนู้นนะครับ อีกไม่นานนะครับ น้องวายุก็จะเข้าโรงเรียนก็จะได้ไปอยู่กับ ที่บ้าน ทำลงนะครับ ที่บ้านยางบ่อพิรมครับอยู่กับ นาเทวฤทธิ์ครับส่วน แม่กันกลาวก็จะอยู่กับน้องใหม่นะครับสัก ชั่วคราวนะครับ ก็ แม่ลูก น้องใหม่กับกันกลาวก็จะอยู่ด้วยกัน ส่วน พลายวายุกับพลายเทวฤทธิ์ก็จะอยู่ด้วยกันก่อนสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะไป สู่ติดต่อกันไปมาไปมาครับ ส่วนแม่กันกลาว เมื่อแยก เมื่อลูกออกก็ประมาณสัก เดือนกว่าๆก็จะผสมพันธุ์นะครับเพื่อจะได้มีน้องใหม่นะครับนี่แหละเป็นประเพณีของหมู่บ้านผมนะครับ ต้อง มีการผสมพันธุ์สมบูรณ์นะครับ ประวัติของแม่น้องใหม่เนี่ยสวยครับเป็นช้างใหญ่นูนเลยครับใหญ่กว่าแม่กันกลาว หุ่นเหมือนเทวฤทธิ์นะครับ หลังจากโควิดก็แยกกันไม่นาน เพิ่งมาร่วมญาติกันวันนี้นะครับ แยกกันอยู่ครับเพราะว่าควานก็ต่างคนต่างมีครอบครัวกันอยู่ละ คนละหมู่บ้านครับแต่ว่าบ้านอยู่ติดกัน เอ๊ะบางวันก็ มาอยู่ด้วยกันบางวันก็ต้องแยกกันครับเพราะว่าบางวันก็ อาหารไม่เพียงพอครับหญ้าไม่เพียงพอ ดูแม่กันกลาวนะครับ จะถอยมาหาแม่นะครับ ยังติดแม่อยู่นะครับ เมื่อสมัยเด็กๆกันกลาวก็ จะเข้าโรงเรียนหรือจะแยก ออกจากแม่ ก็จะเป็นเหมือนกับ พลายวายุนั่นแหละครับ หลังจากพอออกประมาณ สองสาม วันหรืออาทิตย์หนึ่งก็ จะเข้ามาเยี่ยมกัน แล้วก็ออกเข้าบ้างออกบ้าง ดูลักษณะของ แม่น้องใหม่นี่สวยสูงใหญ่นะครับ ดูนะครับ ตอนนี้นู่นก็มีช้างครับช้างอ้อมเลยนะครับ นี่ก็มีช้างนะครับ ช้างอ้อมเลยนะครับ มัดอยู่แถวป่า ดูแม่กันกลาวกับน้องใหม่ ดูนะครับ ยืน กินหญ้าเลี้ยงกัน ส่วน พลายวายุน้อย นี่แหละครับ มีร่มไม้อยู่นะครับ ถ้าฝนตกก็จะเข้าโรง เทียบกันแล้วโอ้โห สูงกว่าลูกเยอะครับ ดูข้างหลัง หางยาวสวยเลยครับ โอ้ เจ้าวายุร้องกินนม แม่ไม่ให้ไปกินนมนะครับ ดูการตบหูจะเหมือนพลาย เทวฤทธิ์นะครับ นี่แหละครับคือครอบครัวของ พลายวายุนะครับ อายุก็กำลังจะกินนมนะครับ อายุกินนม ถ้าแม่เขาให้กินนมแล้ว แม่กันกลาวก็จะเดินไปชิดกับแม่น้องใหม่นะครับ อันนี้ก็กินนมอยู่นะครับ นี่แหละครับครอบครัวของเขามีสี่ตัวนะครับ มีแม่น้องใหม่แม่กันกราวพลายเทวฤทธิ์และพลายวายุนะครับ ดูแม่น้องใหม่ยืน เดิน สวยด้วยกันนะครับ ส่วนพลายเทวฤทธิ์เขาเป็นหนุ่มแล้วเขาก็อยู่ด้านนู้นครับ วันนี้ก็ ก็ลากันเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดชมช่องน้องวายุนะครับ สวัสดีครับผม